ทุกคนน่าจะได้เห็นจากชื่อคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ครับตัวเกม PUBG Mobile ครับมีภารกิจใหม่เข้ามาครับทุกท่านเป็นภารกิจที่เป็น Limited Edition ครับซึ่งสามารถหมดได้แล้วก็จะไม่เปิดให้ทำอีกเลยครับภารกิจนี้นะครับเป็นการ collab กันนะครับระหว่างตัวเกม LOL กับ PUBG Mobile นั่นเองนะครับภารกิจนี้มีชื่อว่า Mirror World นั่นเองนะครับผมเป็นภารกิจที่จะหมดในอีก หกสิบเอ็ด วันนี้เท่านั้นนะครับภารกิจนะครับมีอะไรมีวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในคลิปนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปดูวิธีการทำภารกิจนี้กันเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับภารกิจ Mirror World นะครับเป็นภารกิจนะครับที่มาใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับเป็นภารกิจที่เราต้องไปเล่นในโหมดอีเวนต์ครับที่เป็นการ collab กันนะครับระหว่างตัวเกม PUBG Mobile กับตัว LOL Arcane นั่นเองนะครับผมมันจะอยู่ในโหมดทีมประจำสัปดาห์ map Erangel นั่นเองนะครับให้เรากดติ๊กเปิดนะครับเพื่อจะเล่นโหมดนี้และทำภารกิจนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราเข้าเกมมานะครับเวลาที่เราอยู่บนเครื่องครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าการ collab กันครั้งนี้มันเด่นแค่ไหนครับเพราะว่าเราจะมองเห็นเมืองลอยฟ้าเป็นเมืองเมืองเป็นตันๆแบบนี้เลยครับตอนแรกแนะนำทุกคนเลยไม่เกี่ยวกับภารกิจนะครับอยากให้ทุกคนกระโดดลงไปครับมันจะมันมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนนะครับมันจะมีของ drop เยอะแบบเยอะมากๆครับเป็นเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่งเลยแล้วเมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณฆ่าคนได้ในเมืองนี้คุณจะได้หนึ่ง kill ด้วยนะครับและที่สำคัญคุณจะไม่สามารถตายได้ครับเมื่อคุณตายเขาจะบังคับให้เรากระโดดลงไปแต่ว่าคุณจะไม่ตายจากเกมนะครับนอกจากนั้นครับถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากจะตายแล้วนะครับเราสามารถที่จะเก็บของแล้วก็รีบกระโดดลงไปได้ด้วยนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมลงมาเมืองนี้กันดีกว่าครับ นั่นแหละครับทุกคนนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมในตอนนี้ผมไล่ยิงมากะจะไปยิงทั้งเมืองเลยครับแต่อยู่ดีแม่งตกครับตกหน้าผาแล้วเราจำเป็นครับที่จะต้องโดดลงข้างล่างครับเมื่อเราโดดลงข้างล่างแล้วเนี่ยนะครับตัวเรานะครับจะไม่ตายนะไม่ใช่โดดลงไปแล้วน็อกนะครับตัวเรานะครับจะกางปีกครับแล้วก็ล่อนลงมาเหมือนเราโดดร่มปกตินี่แหละครับของทุกอย่างที่เราเก็บมานะครับจะยังอยู่ในตัวเราหมดไม่ว่าจะเป็นเกราะหมวกปืนยาทุกอย่างครับจะยังอยู่ในตัวเราหมดเลยนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับผมมีอีกฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่ผมโดนฆ่าอยู่ข้างบนถ้าเกิดว่าเราโดนฆ่าข้างบนจะไม่เหมือนกันครับตัวละครของเราจะบังคับตายครับแล้วก็จะบังคับสุ่มจุดเกิดจุดโดดให้เราครับมันจะโยนไปให้เราสักที่หนึ่งที่ไม่มีคนครับแล้วเรานะครับจะมีแค่ปืนหนึ่งกระบอกนะครับที่เป็นปืนสกา
หน่อยเอง โธ่
หมวกหนึ่งเกราะหนึ่งเท่านั้นนะครับเราต้องไปฟาร์มเพิ่มเอาของทุกอย่างที่เราเก็บมาจะไม่มาตามตัวเราถ้าเกิดว่าเราตายนั่นเองนะครับผมตัดกลับมาที่ภารกิจนะครับผมภารกิจแรกของเรานะครับที่เราจะต้องไปทำกันนะครับผมให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมาครับแล้วมองหาจุดที่เป็นหัวกะโหลกสีฟ้าหรือว่าสีเขียวก็ได้ครับให้เรามองหาจุดนั้นนะครับเพราะว่าภารกิจเขาบอกว่าให้เรากำจัด
Okay.
monster mirror จำนวนสามตัวนั่นเองตรงหัวกะโหลกฟ้าหรือว่าหัวกะโหลกเขียวนี้จะมี monster ให้เราไปกำจัดอยู่นะครับอยู่ใกล้ตรงไหนให้เราไปที่นั่นครับ monster กำจัดไม่ยากครับผมเดี๋ยวไปดูกันอย่างในคลิปตัวอย่างนี้นะครับผมเลือกที่จะมาใกล้ๆกับหัวกะโหลกสีฟ้านะครับจะมีของแล้วก็มี monster เยอะกว่านะครับผม monster จะมีทั้งตัวแบบบินได้ตัวแบบเดินแล้วก็ตัวแบบ sniper ด้วยนะครับตัวบินได้ก็จะบางหน่อยตัวยิงไกลก็สามารถใช้ skill ได้นะครับหรือว่าตัวตีใกล้ก็จะเป็นตัวละครใน LOL ครับถือขวานหรือถืออะไรสักอย่างเนี่ยมาทิ่มหน้าเราครับก็จะถึกกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมใครเคยเล่น LOL น่าจะรู้จักตัวพวกนี้ลองคอมเมนต์มาบอกผมนะครับว่าเขาชื่อตัวละครอะไรนะครับผมนี่นะครับฆ่าให้ได้ครบสามตัวภารกิจของเราก็จะสำเร็จไปได้หนึ่งอย่างนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ฆ่า monster ครบสามตัวแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนเปิดแผนที่ขึ้นมาครับแล้วมองดูใน map ครับมันจะมีจุดเทาๆนะครับนับเวลาถอยหลังอยู่สองจุดให้เราเลือกจุดที่ใกล้ที่สุดครับเพื่อที่จะบินขึ้นไปครับยังเมือง Island Mirror นั่นเองนะครับผมข้างบนจะมี monster ให้เราฆ่าและมีกล่องมีของ drop มีตัวละครใน LOL ให้เราใช้ด้วยครับฟังไม่ผิดครับมีตัวละครใน LOL ให้เราใช้ด้วยนั่นเองเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับมันยังเป็นสีขาวอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับรอสักแป๊บหนึ่งมันจะกลายเป็นสีฟ้าครับแล้วเราเข้าไปในวงสีฟ้าเลยตัวละครของเรานะครับจะ warp ครับแล้วก็ติดเทอร์โบติดสายฟ้าบินขึ้นไปยังข้างบนเมือง Island Mirror นั่นเองนะครับเมื่อขึ้นมาปั๊บตัวละครของเรานะครับจะบังคับเปลี่ยนเป็นตัวละครของ LOL ทันทีนะครับมีหลายตัวละครเลยประมาณสี่ตัวละครเลยมั้งครับอย่างตอนนี้นะครับผมได้เป็น sniper นะครับใครรู้ว่า sniper ตัวนี้นะครับชื่ออะไรใน LOL บอกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบฮีโร่ตัวนี้หรือว่าตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะครับเพียงเข้ามาตรงวงสีฟ้าตรงนี้ครับแล้วกดเปลี่ยนตัวละครระบบเกมนะครับจะสุ่มตัวละครใหม่ให้เราหนึ่งตัวนะครับเป็นการสุ่มหนึ่งครั้งต่อหนึ่งแมตช์นะครับผมสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอย่างตอนนี้นะครับตัวเกมสุ่มให้ผมเป็นเจ้าถือค้อนยิงพลาสมาจากค้อนได้นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้บอกด้วยนะครับว่าตัวนี้ชื่ออะไรในเกม LOL นะครับผมข้างบนนี้นะครับผมจะมี monster เหมือนกับตรงที่เราไปยิงมาเมื่อกี้เลยครับเหมือนกับว่าไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันแบบเป็นเศษซากจากข้างบนตกลงไปนะครับผมเราสามารถยิง monster นะครับแล้วก็ฆ่า monster เพื่อเก็บเหรียญเก็บคริสตัลได้ด้วยนะครับผมมี monster เหมือนข้างล่างเป๊ะๆเลยทั้ง sniper ตัวตีใกล้ตัวบินโอ้โหมีหมดครับเราสามารถยิงพวกเขาให้ตายนะครับแล้วก็เก็บเหรียญบางทีมี item drop ด้วยนะครับอาจจะเป็นพวกรองเท้า หรือแหวนฮิวเลือดคล้ายๆเกม MOBA LOL เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่โคตรสนุกนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าพี่ฝนช่วยทำรายละเอียดให้หน่อยผมอยากรู้ผมอยากดู
I got supplies.
ถ้า เกิดว่ามีคนสนใจแล้วคอมเมนต์เยอะมากพอนะครับผมจะทำรายละเอียดแมตช์นี้มาให้ทุกคนได้ดูเลยนั่นเองนะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับตัดเข้ามาที่ภารกิจของเรากันดีกว่านะครับผมภารกิจของเรายังไม่หมดนะครับเมื่อตะกี้นี้เราฆ่า
Let's go.
monster ไปสามตัวแล้วใช่ไหมครับต่อไปครับเมื่อเราขึ้นมาให้เรามองหากล่องแบบนี้ครับมันจะอยู่ทั่วพื้นที่นี้เลยครับเราจะมีกล่องให้เราเก็บให้เราเปิดครับให้เราไปเปิดกล่องพวกนี้นะครับจำนวนหนึ่งกล่องกล่องไหนก็ได้ครับเปิดให้ได้ครับเมื่อเปิดแล้วนะครับภารกิจของเราก็จะผ่านเป็นที่เรียบร้อยเลยในกล่องนี้นะครับจะมีของ drop นะครับเป็นคริสตัลเป็น item แต่ละกล่องนะครับก็จะมีอัตราการ drop ที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างสีฟ้าก็จะเป็น item ที่ drop น้อยที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นสีม่วงครับมากกว่าสีฟ้าและที่สำคัญที่สุดครับมันจะมีกล่องสีทองเพียงกล่องเดียวเท่านั้นครับในบนเกาะไอซ์แลนด์นี้ครับเป็นกล่องสีทองที่ drop เยอะมากๆครับบางทีเนี่ยได้คริสตัลถึง ยี่สิบห้า ชิ้นเลยนั่นเองนะครับผมจะมีแค่กล่องเดียวให้เราดูในแผนที่ดีๆนะครับผมจะมีเวลานับถอยหลังให้เราไปเปิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมใครขึ้นมานะครับแนะนำเลยครับหากล่องเปิดให้เยอะที่สุดเก็บคริสตัลให้เยอะที่สุดครับเพราะเราสามารถเอาคริสตัลพวกนี้นะครับไปแลกของได้นั่นเองนะครับผมย้ำอีกทีนึงถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดแผนที่นี้แมตช์นี้คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดให้ครบถ้วนเลยว่ามีตัวละครอะไรบ้างมีอัปเดตอะไรบ้างฝากกดติดตามในช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะทำเป็นคลิปแยกหรือคลิป
Marked a location.
รวม
I got supplies.
รอติดตามได้แต่ที่สำคัญนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าอยากดูนะผมอยากอ่านคอมเมนต์จริงๆนะครับทุกคนฝากหน่อยนะครับตัดมาที่ช่วงท้ายของภารกิจกันนะครับผมเราฆ่า monster ไปแล้วนะครับสามตัวแล้วเราก็ไปเปิดกล่องที่เกาะไอซ์แลนด์ Mirror มาแล้วนะครับจำนวนไม่รู้กี่กล่องแหละเปิดเต็มเลยนะครับจนได้ปืนเอดิวมาด้วยนะครับเราไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งนะครับเพียงแค่เรานะครับไปตายนะครับแค่นั้นเองหรือเราอยากได้ที่หนึ่งก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าคุณแค่ต้องให้เกมมันจบโดยปกติคุณก็จะผ่านภารกิจได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับอย่างของผมนะผ่านโดยแบบว่าจบเกมปุ๊บแล้วผมได้เลยเกมเดียวได้เลยนะครับทำภารกิจตามผมรับรองว่าครั้งเดียวได้แน่นอนเลยนั่นเองนะครับผมตามนั้นนะครับทุกท่านแค่นี้แหละครับภารกิจนี้เป็นภารกิจแบบ Limited Edition มีจำกัดเวลาถ้าเกิดว่าใครนะครับสะสมภารกิจใครนะครับกำลังตามล่าภารกิจอยู่ภารกิจนี้นะครับเป็นภารกิจที่ <laughs> แบกเพื่อน อันนี้แบกศัตรูเนี่ยยิงแล้วแบกศัตรูถ้าเกิดว่าใครนะครับกำลังตามล่าภารกิจอยู่นะภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เหมาะนะครับจะเก็บไว้ใน ไอ ดี เพราะว่ามันมีแล้วมันก็จะหายไปในแค่ หกสิบ วันมีตามอีเวนต์เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับที่มาดูการทำภารกิจในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม live stream ไปด้วยนะครับผมมี stream สดทุกวันใน Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมแล้วก็คลิปอัพลงทุกวันเว้นวันนะครับผมช่วงนี้จะพยายามอัพให้ทีหน่อยยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยและทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook Fanpage เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมายาวนานมากๆเลยนะครับหลายๆคนติดตามมาหลายปีมากๆอาจจะแวะมาดูหรือว่าอาจจะแบบแวบๆแวมๆขึ้นหน้าฟีดแล้วก็ดูยังไงนะครับมาทักทายกันได้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นทุกอย่าง ให้กับผมในวันนี้นะครับผมไปแล้วครับทุกท่าน
Watch out!
bye bye ซิกแลต thank you for watching ทุกๆท่านเลยนะครับผมโชคดีครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
イエオリバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロピセラエイガタエイゴマルブスカイバセイラコダンセンライエサライバンサリビリヒップププタップトゥアップキップトキリアンネン。